มื้อนี้ยายพรเฮ็ดต้ม Rabarber เด้อพี่น้อง จักเอิ้นถูกบ่ดอก ภาษาอังกฤษมันก็ Rhubarb ภาษาสวีเดน Rabarber Rabarber <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันจ้ะแซ่บๆง่ายๆ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้ว เพิ่มเติมก็เว้ากลับไปกลับมานี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้สิพามาตัดต้นบอนฝรั่งพี่น้อง มันคือบอนบ้านเฮาแหม <laughs> อันเขาเอิ้นต้น Rabarber นี่แหละภาษาสวีเดนน่ะ ภาษาอังกฤษก็ Rhubarb บ่ยายพรออกเสียงบ่ถูกเด้อค่ะ อย่าว่ากันเด้อ นี่แหละอัน มันก็สิเกิดไอ้มันสิแตกยอดแตกไอ้ใบมันช่วงนั้นร้อนนี่แหละพี่น้อง ปีหนึ่งมันเกิดมาครั้งหนึ่งเนาะ มันมีครั้งหนึ่งค่ะ อันครั้งหนึ่งยายพรตัดไปแล้วเด้นี่รอบสองมันเลยบ่ค่อยงาม มันมีปีละครั้งนี่แหละจ้า ปีละครั้งพี่น้องจ้า ยายพรก็ตัดเรียบร้อยแล้ว อัน เดี๋ยวมาเตรียมล้างทำความสะอาดพี่น้อง ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นแช่แข็งไว้พี่น้อง อันนี้มันสิมีรสชาติเปรี้ยวเด้อจ้ะ เปรี้ยว บางคนเขาเจ้าก็เอาไปตำกินก็ได้ กินกับแจ่วเกลือก็มีพี่น้อง แล้วแต่คนมัก แต่มันเปรี้ยว มันใส่แกงส้ม ใส่ อิหยังก็ เขาเอาไปตำคือบักยมก็ได้ นี่แหละ แต่ยายพรสิเอามาล้างแล้วก็หั่น มื้อนี้ยายพรสิเอามาเฮ็ดซุป ต้มกินเป็นของว่างอะจ้ะ เดี๋ยวเรามาล้างกันพี่น้อง ปอกเปลือก เนี่ยยายพรปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว บางคนเขาเจ้าบ่ปอกเปลือก มันก็เวลาต้ม เวลาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดอาหารนี่มันจะเป็นสีแดงจ้ะ แต่แฟนยายพรบอกว่า ลาวว่าลอกเปลือกดีกว่า เปลือกมันเราก็จะเอาไปถิ่มพี่น้อง ไปถิ่มใส่ถังเฮ็ดปุ๋ยหมัก ใส่ถังหมักไว้เฮ็ดปุ๋ย อัน ใส่ผักปีหน้าพี่น้อง นี่ละจ้ะ ยายพรเคยบ่ลอกเนาะ กินแล้วเฮ็ดเป็นน้ำดื่มแหมพี่น้อง โอ้ย ยายพรเมา ยายพรฮาก เอ้ย มันแพ้ละมั้ง มันฮากอะนะ นั่นแหละพี่น้อง เนี่ย เปลือกมันเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักจ้า เดี๋ยวเฮามาหั่นกันพี่น้องบัดนี้ มาหั่นแล้วก็สิเก็บใส่ถุงเนาะ แบ่งใส่ถุงเอาเข้าช่องฟรีซไว้กินปีหน้าพี่น้อง การถนอมอาหาร อันอยู่เมืองนอกกินแต่อาหารในช่องฟรีซพี่น้องเอ้ย มีของสดปีหนึ่งก็ฟ้าวเก็บแช่เข้าช่องฟรีซ คือเห็ดคือหยังซี้ล่ะ เนี่ยหั่นเรียบร้อย ยายพรก็สิมาใส่ถุงแบ่งเป็นถุงๆพี่น้อง เวลาเฮาเอาออกมาเฮ็ดอาหาร เฮาก็จะเอามาทีละถุงเนาะ คันเฮาใส่ถุงใหญ่ถุงเดียวเลย เวลาเฮามาเฮ็ดอาหารมันก็ยากแม่นบ่ มันก็แบ่งยาก ใส่เป็นถุงๆพอประมาณ นี่ล่ะจ้ะ ชีวิตเมืองนอกกินอาหารแช่แข็ง <laughs> ของสดๆนานๆจะได้เจอ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ได้ประมาณ4ถุง อีกส่วนหนึ่งยายพรก็สิต้มมื้อนี้ล่ะ ต้มเฮ็ดเป็นไอ้ของว่างอะจ้ะ เนี่ยจ้ะแช่ช่องแข็งไว้นะคะ ไว้กินหน้าหนาว นี่ละจ้ะ ทั้งหมดนี้เราก็จะเก็บไว้กินหน้าหนาวกันจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีต้มกันเลยจ้าบัดเนี่ย เนี่ยยายพรเอาใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว นี่จ้าเดี๋ยวก็สิเติมน้ำตาลเด้อบัดพี่น้อง กะเอาละพี่น้อง เพราะว่ามันเปรี้ยว มันเปรี้ยว คันยายพรใส่น้ำตาลถ้วยหนึ่งจังซี้ คันมันเปรี้ยวเฮาซิมเนาะ อันมันเปรี้ยวเฮาก็เติมอีกพี่น้อง มันบ่ตายตัวแหม น้ำก็ใส่พอประมาณเด้อพี่น้อง ใส่คันเฮาเฮ็ดเป็นซุปนี่เฮาใส่พอท่วม เพราะว่าไอ้ตัวเขามันก็มีน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ออกมาแหม มันเปื่อยเร็วพี่น้องนี่เปื่อยใช้เวลาบ่โดนดอก 30 นาทีประมาณนี้แหละเฮาก็ตุ๋นไปแล้วมันก็เละ มันเละง่ายอยู่ คันเฮาต้มเป็นน้ำผลไม้เฮาใส่น้ำหลายๆได้ เป็นน้ำดื่มแหมพี่น้อง อยู่นี่เขาจะเอิ้นน้ำซับเนาะกับน้ำผลไม้แหม ซับ เนี่ยยายพรก็คนไปเรื่อยๆพี่น้อง ประมาณ 20 นาทีกว่าๆ30 นาทีก็ว่าไปคันมันบ่ทันคน เนี่ยเรียบร้อยพี่น้องคนได้ที่แล้ว เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ ถ้าเฮาบ่ได้ปอกเปลือกมันสิเป็นสีแดงนี่พี่น้อง อันนี้ยายพรปอกเปลือกมันเลยออกเป็นสีนี่ สีน้ำตาลเนี่ย ตักใส่ถ้วยจ้า เป็นตากินบ่พี่น้องมาเด้อ มากินนำยายพรบัดนี้ แซ่บๆนำกันพี่น้องจ๋า ยายพรก็สิเติมนม ไผมักนมก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่เด้อพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายพรก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของยายพรไปละจ้า บ๊ายบาย